สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำหลิ่วตันคูอ่างตลอดกันสักหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้เป็นนกหลิ่วตันคูอ่างตลอดนะครับ เวลาคูไม่ว่าคูครั้งไหนนะครับ ก็จะอ่างทุกยกทุกคำนะครับ เพราะว่านกตัวนี้นะครับ คูสิบคำร้อยคำก็อ่างทุกคำนะครับ เอ่อเรื่องตันของเรานะครับเอ่อเรารับประกันตันให้ทุกกรณีนะครับ ไม่ว่ากรณีใดๆทั้งสิ้นนะครับ เอ่อเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันครับว่านกตัวนี้ครับจะมีเสียงร้องเสียงขันอันไพเราะขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลย